ครับขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับแล้วก็ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ แร่ธาตุนะครับหรือว่าของทุนสิทธิ์นะครับ สิ่งที่อัศจรรย์ ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ครับคลิปนี้ได้มี พี่ท่านหนึ่งนะครับเอาสิ่งของมาให้ผมดูนะครับ เขาบอกว่าเป็น แก่นไม้ที่กลายเป็นหินนะครับ เพราะว่าเขาเห็นโผล่ขึ้นมาจากดิน นะครับ จะเป็น แท่งยาวๆนะครับ เขาบอกว่าลักษณะเหมือนต้นไม้นะครับ เขาก็เลยเอามาให้ผมดูนะครับ ซึ่งในป่าแถบนี้นะครับผมก็ เชื่อนะครับว่าถ้ายังมีไม้ ที่อายุถึงล้านปีนะครับที่กลายเป็นหินนี้ มันก็น่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าส่วนที่ผมเจอ ส่วนที่ผมมีที่ผมเก็บมาก็คือไม่ได้อยู่ตามป่านะครับแต่อยู่ตาม สมัยก่อนอาจจะเป็นป่าครับแต่ทุกวันนี้คือเขาได้ แปรสภาพเป็นที่ทำกินนะครับ ส่วนที่เขาเจอนี่ก็คืออยู่ในป่านะครับเพราะว่าป่า แถบนี้เคยเป็นหมู่บ้านสมัยโบราณนะครับเป็นหมู่บ้านเก่านะครับ หมู่บ้านคนเก่าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ แล้วก็ได้ย้ายลงมา เป็นหมู่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ครับปัจจุบันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่บ่งบอกว่ายังเป็นหมู่บ้านเก่าก็ยังหลงเหลือนะครับเขาบอกอยู่ที่นั่น นะครับ หน้าแล้งนะครับก็จะมีพระธุดงค์นะครับหรือว่า คนที่เขาหาสมบัตินะครับจะเอา เครื่องดูดสมบัติไปดูดนะครับตามแถบนี้นะครับ ก็คือถ้ายังไงเราจะไปดูอีกทีนะครับที่สถานที่เขาพบเจอนะครับ อันนี้คือเรามาวิเคราะห์เกี่ยวกับชิ้นนี้นะครับที่เขาเอามาให้ดูนะครับ ตามที่ผมดู ลักษณะนะครับ ผมก็คิดว่านี่คือ ไม้ที่กลายเป็นหินจริงๆนะครับแต่อายุ ยังไม่ถึง10 ล้านปีนะครับแต่ล้านปีน่าจะได้นะครับ เพราะว่าตามที่เราสังเกตดูนะครับ จะมองดูจะเห็นเป็น เสี้ยนนะครับที่เขาเรียกว่าเสี้ยนนะครับ ของลายไม้นะครับ นี่นะครับ กำลังแปรสภาพนะครับเป็นหินนะครับแต่คือยังเป็นหินยังไม่ 100% นะครับ ยังไม่ 100% แต่คือสภาพนี้ก็คือเป็นหินไปแล้วครับแต่คือยังมองเห็นที่เป็นเสี้ยนไม้อยู่นะครับนี่ครับ ถ้าในภูมิศาสตร์นะครับแถบนั้นก็มี ไม้ยางนานะครับแล้วก็ไม้พยุง ไม้เค็งไม้ตะแบกนะครับที่เห็นผมที่ผมเคยเห็นอยู่ แถบที่เขาว่าเนี่ยนะครับ แต่ธรรมชาติก็คือ ยังเป็นธรรมชาติประมาณ 80% นะครับตรงแถบนั้น เพราะว่าสัตว์ป่าอย่างหมาจิ้งจอกนะครับหมาป่าแล้วก็กระต่ายป่านะครับ ก็ยังหลงเหลือนะครับเช่นไก่ป่าอะไรประมาณนี้ก็ยังหลงเหลือนะครับ พิกัดที่เขา เจอนะครับที่เขาบอกผม ก็ต้องไปดูตามคำบอกเล่าอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยว ต้องตามไปดูกันนะครับว่าที่เขาบอกว่ามันเป็น ป่าแล้วเขาเจอนะครับ แต่ตามที่เขา กล่าวมาก็คือ 70% ผมว่าใช่แน่นอนครับ ไม้ที่กลายเป็นหินนะครับ นี่ครับ ที่เขามาฝั่ง เหลืองๆนี่จะเป็นดินนะครับกบอยู่นะครับ ที่เป็นส่วนขาวๆนี่คือส่วนที่โผล่ขึ้นมาที่เขาเจอ นะครับ แต่ผมได้นำมาล้างนะครับ มาทำความสะอาดนะครับออกดูนี่ครับ มองเห็นเป็นเส้นเสี้ยนนะครับลายไม้นะครับ 70% ผมว่าใช่แน่นอนครับเป็นไม้หินแน่นอนนะครับ ที่ดูนะครับ แต่คือยังไม่มีเกล็ดนะครับเหมือนที่ผมเคยได้มาอีกที่หนึ่งที่เจอนะครับ ถ้ามีเกล็ดที่เป็นลักษณะที่เป็น เหมือนกระจกใสๆนั่นก็คือ อายุจะประมาณ10 ล้านปีขึ้นนะครับ ที่แปรสภาพมีเกล็ดขึ้นนะครับแต่นี้เรายังมองหายังไม่เห็นเกล็ดนะครับ ก็คือยังเป็นไม้หิน นะครับ อายุยังไม่ถึง10 ล้านปีนะครับ <coughs> นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับที่เขาหยิบมาให้ดูนะครับ อีกสิ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น เศษหินมากกว่านะครับตรงแถวๆนั้นนะครับ แถวๆที่เขาเจอนะครับอาจจะเป็นไม้ล้มลงมาแล้วก็ ดินได้กบนะครับแล้วก็จะมีเศษหินนะครับ ก็คือแต่ปกติแล้วหินในแถบนั้นนะครับตามภูมิประเทศนะครับจะไม่มีหินลักษณะนี้นะครับ ถ้าคือออกมาลักษณะนี้ก็คือจะ เดี๋ยวลอง ส่องดูนะครับ นี่นะครับเนื้อที่ผมบอกว่าเป็นหินนะครับ แล้วก็เม็ด ขาวๆนี่นะครับเล็กๆนะครับ ที่เขาเก็บมาให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เท่าเม็ดถั่วนี่ครับเล็กกว่าเม็ดถั่วหน่อยนึง ผมไม่รู้ว่าพี่เขามองเจอได้ยังไงนะครับเขาก็มาให้ดู นะครับผม อย่างที่ผมบอกครับเพราะว่าแถบนั้นยังเป็นหมู่บ้านเก่านะครับเศษหม้อเศษไหแตกยังมีนะครับ แล้วก็ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกตะกั่วพวก เครื่องเงินอะไรก็มีคนเคยมา เจอเหมือนกันครับ ที่เขาใช้เครื่องมาสแกนหานะครับ ส่วนมากคนในแถบ นี้นะครับจะไม่ค่อยมีเครื่องสแกนหาพวกโลหะนะครับจะมาที่ผมสอบถามดูมาไกลนะครับ แถวเพชรบูรณ์แถว ลพบุรีก็มานะครับแถบนี้ เศษ หม้อดินหม้ออะไรต่างๆก็ เห็นได้ปกติครับทั่วไปผมว่ามันไม่แปลกนะครับแถบนี้ ที่ผมว่าเป็นหมู่บ้านเก่านี่ครับ นี่นะครับลอง สังเกตดูนะครับ เพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับว่า เป็นไม้หินอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า แต่ผมว่า 70% ใช่แน่นอนครับ ยังไงก็ต้องตามไปดูที่ที่เขา บอกว่าเจออีกทีนึงครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ